สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเอามานี้นะครับบรรยากาศคึกคักอยู่นะครับผู้ชมหลายอยู่นะครับงัวก็หลายเดี๋ยวไปย่างเลาะเบิ่งนะครับราคาเป็นยังไงนะครับ เป็นตอนราคากันอยู่นะครับ ลูกไส้ล้อหรอ รอราคากันอยู่นะครับ แดงดีสูงยาวๆแต่ว่าขาบ่ค่อยใหญ่ปานใดนะครับ แม่แยกลูกสูง130นะครับคนจอยๆนะครับ วัวผอมวัวโค้งนะเปิดมา13,000นะตึงนะครับวันนี้นะครับขาตึงนะครับ วัวผู้นะครับ สูง150นะครับอ้วนๆนะครับใหญ่ๆนะครับ30,000ปลายนะครับ ราคาหลักสามนะครับ นะครับ EFC ถามหางัว หูนะครับ มีลูกกระทบนะครับ เป็นลูกผสมนะครับฮินดูบาซินผสมบาบันแดงนะครับ เป็นงัวหูกระทบนะครับไม่เห็นเจ้าของดอกนะครับ พ่อพันธุ์สายดำ จำมุม
เที่ยวนี้
ไข่ ไงไข่สองหน่วย
2 ปีกว่านี่ เย่เดี๋ยวก็ลน
แขวซี่
เที่ยวพี่ของ บ่ได้ว่า
ครับ กะโหลกออกเป็นบาซินนะครับ
บอกได้เงินบ่
กะโหลกนะครับ กะโหลก ส่งหนากะโหลกมันออกเป็นบาซิน
ครับผม
เจ้าซื้อไปทับ
มันเต็มอยู่
ได้ว่าหลอดหาพันมาไปหลอดหาพันมาพี่
ไปขายเนี่ยถ้ากันอยู่หาร่อยยังลองยาน
สูง150 145บวก150นะครับ แดงเข้มออกมุมนะครับ สีดำนะครับ สีเข้มๆนะครับ
เครื่องนั่นละนี่จะเอาไปนี่เจ้าปั้น
ขากับข้อใส่ได้นะครับ ขายืนดีนะครับ ยืนแข็งดีอยู่นะครับ
ตั้งเดียวเลยบ่ได้ซ้ำ
คุยหัวบ่ ยับบ่ ยับบ่ มันยับบ่
บัว
โอ้แข้งเลยคุยหักเด็ก
เอาจนได้เหนียว
ต้องจับพี่
ได้ครับ จับได้ จับได้
เป็นสิซื้อไปทับลง ถ่ายสวยนะถ่ายสวยนะ
ผมก็ซื้อมา บางได้2 เดือนนี่เนี่ยมันพากันอยู่500มันเศร้า
ว่าอยากได้46,000สั่นนะครับ46,000นะพอพันนะครับหูนิ่งนะครับ เชื่องนะครับ 46,000สั่นมองเขานะครับมองเอาเงินครับ ติดเบอร์แล้วนะครับเวียดนามซื้อแล้วนะครับ ติดเบอร์แล้วนะครับ เท่าโบด F1 ครับ <laughs> เท่าโบด F1 นะนมมีห้อยดูดอยู่แม่แยกลูกอยู่นะ แม่แยกลูกงัวเท่า ครับ ค่าจักบาทนะครับแบบนี้ ค่าจักบาทนะครับ
35,000
35,000สัญญาณ แม่แยกลูกล่มตึงๆ นะครับ 35,000สำหรับสูงใหญ่นะครับ145บวกนะครับ
ท้อง3 เดือนแล้ว
ครับ เสื่องมา3 เดือนแล้วคุณว่า ท้อง3 เดือนส่วนว่า
ตอนนี้เจ้าของตามหาอยู่นะคะท่านใดจับได้หรือว่าพบเห็นรบกวนให้มาแจ้งนะคะ
แม่เท่าบวชนะครับ
มีน้ำใจให้อยู่นะคะ
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับมีเบอร์บ่ครับ
093
093
087
087
1465
1465สนใจโทรมาสอบถามได้ครับเท่าบวชนะครับ 35,000ครับ นะครับ ว่าเท่าบวชนะครับ แต่เบิ่งนับงัวเท่าทั้งผุดมันมีคนขายบ่เนาะนะครับ เล่ มีเล่หน่อยอยู่นะครับแต่ว่าบ่เห็นคนขายนะครับ
ประชาสัมพันธ์นะคะ
งัวเนื้อนะครับสูง140บวกนะครับ นะครับ สาวสูง140บวกงัวเนื้อนะครับ15,000 18,000 15,000นะครับ 15,000สันมันขายแล้วนะครับ
ครับลูกโบ
แม่ลูกลูกเท่าโบ๊ทนะครับแม่ ขาดลำเลียงนะครับ ลูกประมาณ2ตัวนะครับ สูง140บวกนะครับ ค่าจักบาทนะครับ
ตัวนี้ผมคู่นี้ผมจะได้ 7,000นี่ละ
นะครับ
27
27ไปเป็นครูนะครับ27นะครับ
อันแยกกับคุยว่ากันได้เนาะ
นะครับ นะครับลูกก็งามเลยนะครับ ลูกเครื่องดำนะครับเท่าโบ๊ทนะครับ ไปเป็นโคม27นะครับ แม่ขาดน้ำเลี้ยงนะครับเอาแยกก็ได้นะครับ แม่เครื่องดับนะครับ แข้งขาดีหมดนะครับ ครับประกันแข้งขานะครับประกันตำหนิภายนอกนะครับ 27 2ตัวนะครับ แยกก็ได้นะครับ
เมื่อไรบอก
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
086ครับ
086
220
220
8269
8269สนใจโทรมาสอบถามนะครับ สาวเทาบดงามๆ ครับ ไปเป็นคู่ก็ได้นะครับไปเป็นคู่27เลยนะครับ เบอร์เรื่องมีเมดนะครับ เอาสำหรับสายเทาบดนะครับ อ่ะเมื่อนี้สายเทาบดได้พอได้เบิ่งอยู่นะครับ เดี๋ยวไปย่างเลาะเบิ่งนะ เมียลูกจอยๆกับมีดิ บ่เห็นก้นขายนะครับ ยางรอเหรียญไปทางท้ายตลาดเบิ่งนะครับ ทางพุ่นเบิ่งพอได้เบิ่งอยู่บ่นะครับเอางัวกำลังขึ้นเด้อนี่นะครับ กำลังขึ้นเด้อเนี่ย รอยเนื้อสูง135นะครับ 16,000อ้วนๆนะครับ ครับ อ้วนๆ 16,000นะครับรอยเนื้อนะครับรอยเนื้อนะครับสูง135นะครับ งัวแดงมีแต่งัวห่างๆจ่อยๆนะครับ มีแต่งัวห่างงัวจอยนะครับวันนี้นะครับงัวแดงนะครับ สาวน้อย งัวขาดน้ำเลี้ยงงัวจอยนะครับแม่ลูก ลูกผู้สูง140บวกนะงานนี้นะครับ จูงงัวจอยมันไปจากออกกล้องมาเนี่ย <laughs> นะจอยถามราคาเลย เป็นถือกล้องมาไกลเนี่ยจูงหนีรถนะ บักผูขาสิงนะครับ บักผูขาบ่ดีนะครับ 13,500นะครับสูง135บวกนะครับ หนุ่มน้อยสูง135ขาเสียนะครับ 13,500นะครับ บักหนุ่มน้อยอ้วนๆนะครับสูง120นะครับ 13,000นะครับ เนื้อแน่นๆนะครับ 13,500 13,500 สั่ง ไทยแลนด์ไทยแลนด์ งัวดำกับมีอยู่นะครับแต่ว่าไม่มีคนขายนะครับคนขายไปหาเป็กแล้วนะครับ งัวสาวดำๆกับมีอยู่นะครับ มีแต่กันมา13,000อ่ะห้างเวียดนามก็ซื้องัวอยู่นะครับ บรรยากาศก็ เรื่อยๆนะครับอันนี้นะครับ มีการแลกเปลี่ยนซื้อขายกันนะครับบรรยากาศจ่ายเงินก็มีอยู่นะครับหนาแน่นอยู่นะครับ พอไปได้นะครับ เครื่องดื่มหลายอยู่นะครับได้ขายอยู่นะครับวันนี้นะครับ ได้ขายหลายอยู่นะครับเวียดนามก็ซื้อหลายนะครับวันนี้ว่านะครับ